ตอนนี้เราก็อยู่กับร้านอะไรที่แจ็คสุกี้กินประจำตลอดเวลานะร้านนี้ แล้วเราก็มาเพราะเจ้านี่ตลอดเวลาอันนี้ มันคือไอ้นี่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ชานม อ่ะ นี่ติ๊บเต่า ทีแป้งลวกให้ โอ้ยน้ำจิ้มยังไม่ได้ใส่เลยล่ะเอาน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มที่เนี่ยมันก็จะมี3 อัน อันนี้โบราณมันจะเผ็ดกว่าอันที่เป็น original อันนี้ original เรากินคืนนี้ original เผ็ดน้อยหน่อย จิ้ม มันก็จะมีพวกนี้นะ นี่มีพริก ปะพริกแล้วก็มีกระเทียมด้วย นี่เป็นกระเทียม กระเทียม แต่ถ้าใส่กระเทียมอ่ะ มันจะแปรงฟันแล้วลำบากมากนะแปรงฟันโคตรยากกว่าจะหมดเนี่ย วันนี้เนื้อ brisket หมดเราสั่งนี่มา สั่งเป็น ribeye จะดีเลย5 ที่ หมูอันนี้หมู นี่หมู3 ชั้น นี่แล้วก็ ครับได้นี่คือหมู3 ชั้น แล้วก็ วากาเมะเธอใส่ไหนมีวากาเมะเธอใส่ไหน เนี่ย โอ้นี่แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมึกกรอบแมงกะพรุนน้องไม้ปะ หมึกกรอบด้วย มานี่มาเร็ว ชีสมาชีสนี่ นี่ชีส ที่พลาดไม่ได้ มีหยก นี่ครับ ตลกกลับดีเหมือนเดิมเลย สุกแต่ไม่แข็ง มี brisket นี่เราลวกแค่นี้พอนะ โอ้น่ากินปะนี่คือ brisket มาเพื่อสิ่งนี้ด้วย เอาไม่ brisket ที่อันนี้คือ ribeye brisket หมดลืมอันนี้คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือว้าเผ็ด กลิ่นเปิดกักแรงมากเผ็ด3 ชั้นสไลด์ นี่ลงไป3 ชั้นสไลด์จ้า เงียบเหงาเลยลูก สไลด์ โตเกียวไหม ถ้าจะสุก โอ้นี่โชว์กันตอนนี้คือเกี๊ยว ต้มแล้วอย่างนี้โอ้แต่ข้างในเกี๊ยวเนี่ยมันเค็มอ่ะ นี่3 ชั้น เนี่ย น่ากินมาล่ะเอา3 ชั้น3 ชั้นมา2ครับแล้วก็เนื้อมา4ครับ เนื้อ ริบอายครับ
ไปซื้อได้เหรอมันได้
ไหนชีสเป็นไงลูก ลุงทานหน่อยนะ หมุนกัน ร้อนใช่ไหมลูกนี่ชีส ใช่ไหม ต้องจิ้มไหมลูก อร่อยงั้นนะแล้วกุ้งมาเรียงไว้อย่างงี้
แขวนไว้
มันได้ไม่สุกเยอะกว่านี้ลูก ตัวมันแพงเลย ไปไหมล่ะหลังนี้กินเป็นเส้นไหมล่ะไปไหมเดี๋ยวเขาลุงเลี้ยงเป็นเส้นเอาปะ หรือเจ้านายจ่าย เจ้านายจ่ายได้ไหม
โอเคชีสกับ
เหรอ ไม่เอาตังค์มาเหรอไม่เอาพี่หมีมาเหรอลูกได้เดี๋ยวลุงจ่ายก็ โอ้ยชีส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 เลย แล้วเดี๋ยวเอาใส่เข้าไปในเนื้อ นี่ ยัดเข้าไป นี่มันคือคอมโบที่สุดยอดแล้วนี่ เห็นปะ ยอด จิ้มหน่อย อร่อย ร้านนี้มันสแกนจ่ายนะไม่ใช่สแกนจ่ายสแกนสั่ง อันนี้รายการก็ส่วนใหญ่เป็นเนื้อสัตว์แต่ก็จะเป็นพวกตักพวกหมูมากพวกอะไรตรงนู้นมีผักอะไรตรงนู้นหมดเลย เต้าหู้ชีสอะไรก็มี ลืมกุ้งไว้ใน เตา
จริงไม่มีเลยอ่ะ
เนี่ยหน่อยเดียวดูเนี่ยดูเทียบกันดูดิโคตรเลยตัวแค่นี้ ครับ งบผม พร้อม
ไม่ได้ตัดอะไรกินเลยใช่ไหม
มา โอ้ร้อน อันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำลิ้นจี่โอ้ขาวมากลิ้นจี่ขาวสุดๆหวาน ในน้ำยี่ห้อเนี่ยไอจุดซี่อะไรเนี่ย หวานทุกอันหวานแบบหวานตะโกน ถ้าคนชอบกินหวานเรายังว่าหวานเลยหวานแบบหวาน พอละเดี๋ยวกินเส้นต่อครับเอาแบบ